10 อาหารปลอมจากประเทศจีน ที่ได้กินแล้วอาจถึงตายได้ อันดับที่ 1 ซาลาเปาปลอมจากลังกระดาษ อาหารจีนเลื่องชื่อซาลาเปาไส้หมูสับร้อนๆ แค่คิดก็ชวนน้ำลายสอ แต่จะอ้วกแตกโดยทันที ถ้าได้ยินว่ามันไม่ใช่หมู ใช่ครับ ที่ประเทศจีนนั้นมีซาลาเปาปลอม ซึ่งอาจใส่ไส้หมูสับอยู่ข้างในนั้นเป็นการนำกระดาษลังสีน้ำตาล มาสับผสมกับไขมันหมูเข้าไปหน่อย ใส่เศษผักนิดๆ ใส่กลิ่นเข้าไป เท่านี้คุณก็ได้ซาลาเปาปลอมหนึ่งอันแล้ว แค่คิดก็จะอ้วกแตกแล้วสิ อันดับที่ 2 นมเมลามีนปลอม ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน เชื่อว่าหลายคนคงได้ยินข่าวนมปนเปื้อนสารเมลามีน ที่ทำเอาหลายคนไม่กล้ากินนม เนื่องจากกลัวว่าไอสารตัวนี้จะหลุดเข้ามาในนมที่วางจำหน่ายในประเทศไทยด้วย ซึ่งงานนี้ต้องทำให้เด็กผู้ไร้เดียงสาต้องเสียชีวิตไปถึง 4 คน และต้องเข้ารักษาในโรงพยาบาลนับหมื่นราย อันดับที่ 3 ไข่ปลอมจากแคลเซียมคาร์บอเนตและโซเดียมแอลจิเนต เคสนี้ถือว่าเป็นโคตรนวัตกรรมการปลอมแปลงอาหารระดับโลก ใครจะไปคิดล่ะ ว่าขนาดไข่ไก่มันยังอุตส่าห์เอาไปทำเป็นของปลอมได้ งานนี้มองเผินๆแทบจะแยกกันไม่ออกเลยทีเดียว โดยเปลือกของไข่นั้นทำมาจากแคลเซียมคาร์บอเนตที่ใช้ในอุตสาหกรรมกระดาษและพลาสติก ส่วนใหญ่ไข่แดงไข่ขาวนั้นจะทำจากโซเดียมแอลจิเนต สารส้ม เจลาติน แคลเซียมคลอไรด์ และน้ำ แต่งสีสักนิดหน่อยเป็นอันเสร็จ วิธีพิสูจน์ก็คือ ตีไข่แดงและไข่ขาวผสมกัน มันจะรวมตัวกันได้เร็วมาก และเป็นเนื้อเดียวกันสนิท อันนี้ก็ต้องลองดูแล้วกันว่าเมืองไทยมีหรือเปล่า อันดับที่ 4 บะหมี่แป้งข้าวเน่า แน่นอน ถ้าข้าวเกิดเก็บไว้นานเกินไป มันก็จะต้องเน่าเสีย ซึ่งก็ต้องทิ้งไปไม่สามารถนำมาแปรรูปเป็นอาหารได้ แต่มันก็ดันมีคนที่เห็นแก่ตัว ฉวยโอกาสบนความเดือดร้อนของคนอื่น เอาไอ้ของเน่าๆนี่แหละ มาแปรรูปเป็นบะหมี่หลอกขายให้ผู้บริโภค ซึ่งมันก็อุดมไปด้วยเชื้อราเน่าๆ กินปุ๊บอาจจะตายปั๊บเลยก็ได้ อันดับที่ 5 มันฝรั่งผสมเม็ดพลาสติก ปลอมเป็นข้าว เป็นความดันทุรังอันสูงส่งต่อจากข้อที่แล้ว ไม่น่าเชื่อว่าจะไปแปรรูปขายได้สำหรับข้าวเน่า ดังนั้นก็เลยทำมันขึ้นมาใหม่ซะเลย โดยการใช้มันฝรั่งผสมกับพลาสติก และทำออกมาเป็นรูปข้าวสวยงาม ซึ่งงานนี้ถ้าไม่ตรวจสอบดีๆ กว่าจะรู้ว่ามันเป็นข้าวปลอมก็หุงไปกินซะเรียบร้อยแล้ว อันดับที่ 6 หมูสีฟ้า คุรุโบตะหรือหมูดำ อาหารชั้นเลิศที่เป็นที่โปรดปรานของคนรักหมู ถึงกับต้องจ่อยแดกไปเลยทีเดียวเมื่อเจอหมูสีฟ้าจากประเทศจีน แต่ไม่ใช่มาจากหมูสีฟ้านะ แต่เป็นหมูที่ปนเปื้อนกับแบคทีเรียฟอสฟอเรสเซนต์ที่มีลักษณะเรืองแสง ซึ่งเป็นแบคทีเรียที่นักจุลวิทยาเชื่อว่าเป็นสาเหตุของปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาค อันดับที่ 7 ไวน์ปลอม ไวน์เป็นเครื่องดื่มของการบ่งบอกรสนิยม ที่ถ้าเกิดมีขวดไหนราคาถูก เหล่านักดื่มก็จะต้องไปลองดู เผื่อว่าจะได้เจอของถูกและดีมีชาติตระกูล และก็ต้องเซ็งจิตเมื่อไปเจอไวน์ปลอม ซึ่งข่าวนี้เคยเกิดเมื่อปี 2012 ที่ผ่านมาที่ประเทศฮ่องกง อันดับที่ 8 เนื้อวัวสายพันธุ์ใหม่ ว่ากันว่าเนื้อวัวนั้นถือเป็นที่หนึ่งที่อยู่บนจุดสูงสุดของบรรดาเนื้อสัตว์ทั้งปวง เนื้อวัวนั้นจึงถือว่าเป็นที่นิยมมากของเหล่าคนรักเนื้อ ถ้าเป็นเนื้อเกรดดีๆ ก็จะมีราคาแพงหูฉีกเลยทีเดียว ประเทศจีนก็เลยสรรหาเนื้อปลอมๆมาหลอกขายผู้บริโภคโดยการเอาเนื้อหนู เนื้อมิง เนื้อจิ้งจอก มาผสมปรุงแต่งเป็นเนื้อวัวซะเลย อันดับที่ 9 วอลนัทซีเมนต์ วอลนัทถือว่าเป็นอาหารที่มีราคาสูงขึ้นเรื่อยๆ ที่ประเทศจีนนั้น อันนี้ไม่รู้ว่าความต้องการมีเยอะหรืออย่างไร มันจึงเกิดวอลนัทปลอมขึ้นมา คนที่ไปซื้อก็อาจจะคิดว่า เฮ้ย หนักดี ท่าทางเนื้อแน่น แถมคนชั่งก็ขายได้ราคา เพราะว่ามันหนัก แต่เมื่อแกะออกมาถึงกับผงะ เพราะข้างในแกะออกมามีแต่ซีเมนต์ทั้งดุ้น เผลอเคี้ยวเข้าไปมีหวังฟันร่วงแน่นอน อันดับที่ 10 สาหร่ายถุงขยะ แกงจืดสาหร่ายใส่เต้าหู้ ซดกับข้าวร้อนๆ นี่มันชักฟินนัก แต่ถ้าเกิดน้ำแกงมีกลิ่นพลาสติก อันนี้งานเข้าละ เพราะว่าประเทศจีนแกปลอมล่อไปยังสาหร่ายเลยทีเดียว ซึ่งไอ้เจ้าสาหร่ายปลอมนี้ มันก็คือถุงพลาสติกสีดำนั่นแหละ